สวัสดีครับ พาร์ทไนออน จี ไอ เดอะมอลล์บางกะปินะครับและ HYPTEC Specialist อยู่กับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมอยู่ในรถ HYPTEC HT นะครับหกร้อยยี่สิบ Premium คันสีดำคันเดิมนั่นแหละครับ ผมพาทุกท่านมาดู map นะครับผมในรถ HYPTEC นะครับเป็นของ HERE นะครับผม map ตัวนี้นะผมจะอธิบายลูกค้าทุกครั้งนะครับ เวลาทดลองขับ หรือว่าส่งมอบรถนะครับ ว่า map ตัวนี้ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ อาจจะยังไม่ได้ครอบคลุมนะครับ การจราจรขนาดนั้นนะ แต่ว่าตำแหน่งที่ตั้งต่างๆนะครับ รวมถึงกราฟิกที่ขึ้นมาให้นะครับ ที่หน้าจอนะทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียดกว่า Google Map นะครับของ Apple หรือของ iOS อ่าของ Android เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูกันเลยว่าการใช้งานต่างๆนะครับ ที่หน้าจอเนี่ยตัว map ของ HERE เนี่ยครับจะใช้งานได้ดีขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมพาไปทุกท่านไปรับชมกันครับ มาครับทุกท่านนะครับผมนี่คือเป็นหน้าตาของ HERE Map นะครับ ออกเสียงให้ถูกนะครับผมอย่าไปออกอีกแบบหนึ่งนะฮะอันนี้ไม่ดีนะครับผมไม่พูดกันนะครับอ่ะที่ตั้งตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น test version นะครับผมเป็นตัวของรถทดลองขับนะครับ ไม่ใช่ตัวที่ลูกค้าจะได้ใช้จริงๆนะครับ ลูกค้าที่ได้ใช้จริงๆเนี่ยตัวที่มันจะค่อนข้างละเอียดกว่านี้นะฮะพวกการจราจรนะครับ รวมถึงเลี้ยวได้เลี้ยวไม่ได้นะ ตรงนี้ตัวตัวที่ส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยจะละเอียดกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ยังไม่ครบนะครับ เป็นตัว test version เท่านั้นนะครับผมตำแหน่งที่ตั้งนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับอ่าอันนี้ผมเปิดไว้เนี่ยมีมีขึ้นเป็นจุดชาร์จรวมถึงร้านอาหารให้ด้วยนะครับ ว่ามีร้านอะไรตรงไหนบ้างนะครับ ผมอันนี้ค่อนข้างละเอียดนะนะครับมีซานตาเฟ่นะฮะอ่าขอขออนุญาตพูดชื่อนะครับ ผมบางอย่างอาจจะไม่ยังไม่มีนะครับ หรืออาจจะต้องซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะอ่าเดี๋ยวผมลองนะครับ ว่ากราฟิกจะขึ้นมาสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะสมมุติว่าไปปทุมแล้วกันอ่ะนำทางไปที่ปทุมธานีนะครับ นี่ขึ้นมาให้เลยนะ เป็นแมปแบบนี้เลยนะครับ บอกด้วยนะว่ามีการจราจรตรงไหนที่ติดบ้างนะครับ เช่นสีแดงนะครับ คือรถติด รวมถึงสีเหลืองนะ ก็อาจจะประมาณหนึ่งพอประมาณนะครับ สีแดงคือรถติดอ่ะ
โปรดปฏิบัติตามกฎจราจร
อ่ะนี่ครับเขาให้ปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วนะฮะอ่ะลองซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับผม พอเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเนี่ยครับ ขึ้นเป็นภาพกราฟิกแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นอ่ะขออนุญาตนะครับ
โปรดปฏิบัติตามกฎจราจร
นี่ นะครับ ขึ้นเป็นตึกมาให้แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองนะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นลานจอดรถนะครับ รวมไปถึงด้านหน้าบริเวณห้างนะครับ เนี่ยขึ้นมาให้ค่อนข้างละเอียดนะ แบบนี้ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราสามารถตั้งค่านะครับ ตัวที่เป็นนี่ครับ มีแสดงการจราจรนะครับ หรือปิด อ่า ตรงนี้ตั้งค่านะครับ เข้ามา สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นโลโก้การนำทางเนี่ยเป็นตัวไหนนะครับ รวมถึงเส้นทางนะครับ เราสามารถเลือกได้นะว่าจะขับแบบ Eco นะครับ หรือว่าเอาเรียงลำดับเลยครับ ตามเวลานะครับ ว่าไหนถึงก่อนนะครับ หลีกเลี่ยงเส้นทางรถติดนะครับ ใช้ทางด่วนหรือไม่ใช้ทางด่วนนะครับ หลีกเลี่ยงทางด่วนหรือเปล่านะครับ อันนี้มีให้เช่นเดียวกันนะครับ มีให้เลือกเลย ตรงนี้ รวมถึงตั้งค่าการชาร์จนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ จุดชาร์จนะครับ จะมีแบบไหนบ้างนะครับ กี่กิโลวัตต์นะครับ อ่า สามารถจะเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของ HERE Map นะครับ นั่นก็คือเราสามารถดูจุดชาร์จนะครับ รถไฟฟ้าได้เลยใน map นี้นะครับ นี่เปิดขึ้นมามีให้ครบเลยครับ ทุกอย่างบางจุดนะครับ ที่เป็นของบางเจ้านะ อาจจะยังไม่ได้ขึ้นชื่อนะครับ อย่างเช่น อ่า ตัว อย่างของอันนี้นะครับ จุดชาร์จแบตรถยนต์ไฟฟ้าตัวนี้ จริงๆเนี่ยก็คือของ อี วี Station Plus นะครับ หรือของปตทนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะฮะ ของ Ultra Vim Evo นะครับ อี เอ Anywhere มีให้ครบอยู่ในนี้เลยนะครับ สามารถหาจุดชาร์จได้เลยครับคุณผู้ชม เมื่อดูจุดชาร์จนะครับ เราก็สามารถมาตั้งค่าตัวที่เป็น อ่ากำลังนะครับของตู้ชาร์จได้นะครับ อย่างตรงนี้ครับตั้งค่าการชาร์จ เรามาเลือกได้ครับว่าจะเอาแบบขนาดเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบไหม หรือว่าจะเอาแค่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หรือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เป็น type ไหนนะครับ type ทู type วัน นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถเลือกได้ตรงนี้เลย ตั้งค่าได้นะครับว่ากำหนดนะครับ บ้านนะครับว่าอยู่ตรงไหนเพื่อเป็นคีย์ลัดนะครับ ในการนำทางให้เราได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับของรถ HYPTEC HT นะครับ จริงๆเนี่ย HERE Map ตัวนี้นะครับ ก็มีในรถยนต์ของ aion Y Plus เช่นกันนะครับผม ใครที่ใช้ aion Y Plus อยู่นะครับ ก็สามารถลองเปิดดูได้นะ เผื่อใครยังไม่เคยใช้นะครับ HERE Map อาจจะใช้เสียบเป็น Apple CarPlay นะครับ แล้วใช้ Google Map แทนนะครับ อันนี้ลองอยากให้ลองใช้นะครับ เพื่อดูประสิทธิภาพของ HERE Map ตัวนี้นะครับ ฝากไว้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจทดลองขับออกรถ aion Y Plus นะครับ แล้วก็ HYPTEC HT นะครับ สามารถติดต่อพัดเข้ามาได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ